ไร่ อ๋อ นี่เป็นไร่องุ่นเนาะ อ๋อ
อ๋อมาจากมีซับเนาะ
ใช่
ก็เหมือนกับมันมีซับสวนซับนะเนาะ
มีองุ่นค่ะ
เนี่ยครับเราจะเข้าชมได้ช่องเนี้ยครับ
อ๋อ เข้าตรงนี้เลยใช่ไหมครับ อืม เข้าไปชมแล้วชิมได้ไหมพี่
เรามีเจ้าหน้าที่เขาตัดให้ชิมมาอยู่ด้านในครับ
อ๋อครับ แล้วถ้าจะซื้อออกล่ะครับ
ก็เราบอกเจ้าหน้าที่เขาได้ครับเราให้เขาตัดให้ข้างในนี่ก็ได้ครับ
อืม โลโลเท่าไหร่ไม่รู้ครับตอน
สองร้อยครับ
อ๋อสองร้อยนะ
ใช่ครับ
นี่ยังมีนกโอ้มีสัตว์เยอะแยะเลย
เอาแล้วครับถึงแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนดอกไม้ให้เราถ่ายรูปครับ
อ๋อครับผม มาแล้วสวนน้ำ
อันนี้จะเป็นของคนโตครับของเด็กจะอยู่ด้านหน้าครับ
อ๋อ
กินข้าวไหมเนี่ย โอ้ตอนนี้มันร้อนอยู่นะลูกเนาะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ย
มีสวนน้ำเยอะแยะเลยอะ
เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลย อุ้ยบนโน้นสูงค่ะโน่น มีปลานิโม่ด้วยค่ะ อ่า มี spiderman ด้วยค่ะ นี่ อ่า มีสโนไวท์และคนแคระทั้งเจ็ดด้วยค่ะ
อืม
นี่
เอาละ
อ่ะ
อันนี้จะให้เราถ่ายรูปอะไรพวกนี้ครับ
ไร่ทรัพย์หมื่นแสนนะครับ
เออ
อ่า อ่า ลงรถ ปั๊บก็เจอป้ายไร่นะครับ ไร่ทรัพย์หมื่นแสนนะครับ นี่ อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นทุ่ง อ่าวิวนะครับ วิวทิวทัศน์ให้เรา อ่าถ่ายรูปนะครับ นี่ครับก็จะมีตัวการ์ตูนตัว spiderman เนี่ยครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสวนน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสวนน้ำกัน ด้านนี้ก็จะเป็น สวนดอกไม้นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นหญ้าเทียมนะครับ อ่ะ เขาก็จะให้เรา ถ่ายรูปนะครับ ไร่ทรัพย์หมื่นแสนนะครับ อ่าพี่ spiderman นะครับ เนี่ยนะพี่ spiderman อยู่ใจกลางเลยครับใจกลางทุ่งดอกไม้นะ อ่า อ่าลูกสาวผม พาลูกสาวมาเที่ยวนะครับ ก็ กลางวันนี่ร้อนนะครับร้อน ต้องมาที่ตอนแดดร่มลมตกหน่อยนะครับมามานั่งชิวๆกันพาลูกหลานมาเที่ยวนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของ จังหวัดลำปางนะครับ อ่าลูกสาวมานั่ง อ่า เดี๋ยวจะไปสวนน้ำครับ อ่าเดินย้อนกลับมา อ่ามาเข้าหาสวนน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าค่าเข้าตอนแรกเนี่ย ห้าสิบบาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้อบัตรเข้าเอ่อเล่นสวนน้ำอีกนะครับ ก็ถ้ามีชุด ว่ายน้ำอะไรก็เตรียมชุดว่ายน้ำมาได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็มาเช่าเอานะครับ นี่สวนน้ำ โอ้ไม่มีโคลนแล้วนะครับ คือ อาจจะเกี่ยวกับว่าอากาศร้อนด้วยนะครับแล้วก็ไกลด้วยนะครับ ต้องออกจากตัวลำปางตัวเมืองอำเภอลำปางมาก็ ประมาณห้าสิบโลนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปติดต่อซื้อบัตรก่อนครับ
อะไร
อ่ะครับหากใครไม่ไม่ได้ทานข้าวมาก็มาทานข้างในได้นะครับก็จะมีข้าวผัดอะไรขายนะครับข้าวผัดผัดกะเพรานะครับนี่ ตามเมนูเลยนะ อ่ะมีขนมด้วยนะครับสำหรับเด็กๆ
พี่อะพี่จะกิน
อ่ะเช่าชุดแล้วนะครับผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ค่าเข้าเล่นอีกหนึ่งร้อยนะเด็กก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ได้ชุดมาแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันครับ เล่นสวนน้ำ อ่ะ อาจจะมีสองฝากนะครับฝากนี้ก็จะเป็น ของเด็กเล็กนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของผู้ใหญ่นะครับหรือเด็กโตนะครับนี่ อ่ะแต่เราจะมาเล่นของเด็กเล็กนะครับ เพราะลูกตัวเล็ก กำลังสามขวบครึ่งนะครับ
ไปเปลี่ยนผ้าเลย มาเร็ว
โอ้ร้อนนะครับ อากาศร้อน ถ้ามาก็ต้อง ทาครีมกันดงกันแดดให้พร้อมนะครับ เตรียมให้พร้อม ร้อนมาก นะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุดลงน้ำกัน
เฮ้ยนี่สาวสวยจ๋าย่อไปจ้า
เอาไป อ่าค่าเช่า อ่าล็อกเกอร์นะครับยี่สิบบาทนะ ค่ามัดจำกุญแจหนึ่งร้อยบาท ล็อกเกอร์หากใครมาคนเดียวก็ เช่าล็อกเกอร์นะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนชุดกัน อ่านี่ห้องเปลี่ยนชุดนะครับอ่า ตรงนี้เลยละกัน อ่า อ่าเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ นี่อ่า <laughs> เอาร้อนแล้วนะครับอ่ะร้อนแล้ว ลุยเลย ลงเลยอ่ะ ลงเลยปึ๊บ
ทักทายสาวๆดำด้วยนะครับ
อ๋อ
อยากเห็นผีให้ไปบ้านล้างนะครับ
อ่า
แต่ถ้าไม่มีคนข้างๆเนี่ยมาบ้านพี่ก็ได้นะฮะ
อ่ะ
เชิญเชิญ
ว่างนะ ให้เลือกเล่นนะครับอ่ะ ไปเลยลูกไป เดินไปครับเดินไป อ่ะ อ่ะ นี่นะครับอ่ะ เอาขึ้นเลยขึ้นขึ้นมา อึบ เอาอึบเอา อ่ะขึ้นไปขึ้นไปมีช้างเอาขึ้นเอ้ย ขึ้นช้างเอา ลอดท้องช้างไป เอา มานี่มานี่มา มานี่มานี่อ่ะ เอาขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลย ขึ้นไป <laughs> เอาขึ้นไป ขึ้นไป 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 เอาขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไป ขึ้นไป เอาสูงเหมือนกันสูงเหมือนกันขึ้นไป ขึ้นไปเอาถึงยอดแล้วครับถึงยอดแล้วเอาละ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ นี่ครับโอ้โห สูงไหม เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเลยวางกล้อง อ่ะเดี๋ยวเราจะลงนะครับเดี๋ยว อ่ะอันนี้ส่วนของเด็กนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ในส่วนของผู้ใหญ่กันบ้างนะครับเด็กโตนะครับ อันนี้อ่างโฟมนะครับอ่างโฟม เล่นกันเมื่อกี้ อ่ะ อ่ะเครื่องเล่นของเด็กโตนะครับ อ่ะ อ่ะ ไป เอาแล้วครับเจอด่านยากแล้ว นี่ครับของของเด็กโตของผู้ใหญ่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอแก๊งนี้ข้ามหมดนะครับอ่ะ ก็จะอ้อมนะครับเป็นเป็นรูปวงกลมนะครับอ้อมกลับมาที่เดิม ลึกลึกประมาณอกนะครับของผู้ใหญ่เนี่ยอารมณ์ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นไม่ผ่าน อ่ะ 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 คืบเข้าไปตรงนี้นะครับอ่ะ อ่านี่ครับมีลูกบอลด้วยนะครับ อ่ะ เด้งบนน้ำนะครับอ่ะ อันนี้ครับนี่โซนผู้ใหญ่หน่อยนะครับโซนเด็กโต อ่า เอาวิ่งเหมือนเหมือนหนูเลยนะครับ <laughs> วิ่งเหมือนหนูเลย นะครับ อ่า อ่ะแล้วนี่ก็จะขึ้นนี่นะครับ อ่า อ๋อนะครับนี่นะครับแนวแนวประมาณนี้นะ อ่ะ อ่ะโอเคก่อนนะครับอ่า อ่า อ่ะนี่สำหรับเด็กโตหรือผู้ใหญ่นะครับมาเล่นกัน อ่ะก็มีหอคอยให้ขึ้นให้ปีนนะครับ สนุกครับสนุก อ่ะ อ่ะมาเล่นเสร็จแล้วก็เอาชุดมาคืนนะครับ ชุดมาคืนเสร็จเขาก็จะคืนเงินให้หนึ่งร้อยนะครับ เป็นค่ามัดจำชุดนะครับ อ่า
เดี๋ยว พี่เขาจะไป ดูไร่องุ่นแล้วเขาจะขอซื้อองุ่น
อ่ะเดินทางกลับแล้วนะครับ ไร่องุ่น
พอได้ไหม ปาก
อ้าวรองเท้าหล่นเดี๋ยวลุงแกมาให้เห็นไหมเห็นไหม
งั้นนะ
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่านั่งตรงนี้ เห็นไหมเดี๋ยวคุณลุงเอามาให้คุณลุงรอก่อน
เป็นองุ่นเขียวนะครับองุ่นเขียว
อืมอันนี้ยังเป็นลูกเล็กอยู่นะครับ
องุ่น
ยังไม่แก่
อืม
อะไร นี่ไงนี่ไง
เนี่ย
ลอง
จุดชมไร่องุ่น
เราลงมาได้แล้ว
นี่ครับ
นะ ไปซอยสิ